สนับสนุนโดย เก้าสิบแปด อีสาน เอฟ เอ็ม คลื่นอีสานอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพมหานคร
จริงๆไผ่ก็ยังมีประสบการณ์มากกว่าต่าย
เราสองคนครับ ยากยากครับยากยาก
<laughs> เพราะว่านี่ครั้งแรก
ยากมาก ใช่ครับ
เรื่องแรกแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะครบรถค่ะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนจะได้ชมความอลังการของหมอลำสองคณะปะทะกัน
คือพี่ต่ายเป็นคนที่เก่งมากครับเก่งมาก
โอ้ย
คือร้องไห้เยอะมากนับหนึ่งสองสาม action คือร้องไห้เลยต่าย มืออาชีพ
<laughs> โอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะ
คือเราเรายืนว่าเขาอย่างเงี้ยเราเห็นน้ำตาเขาไหลเรารู้สึกเฮ้ย
ไม่ค่ะ
เขาร้องไห้จริงๆแล้วทำยังไงดีวะ
ด้วยด้วยเนื้อหาของเรื่องราวที่ฟ้าจะต้องเผชิญคือเหมือนกับแบกรับทุกเรื่องนะคะบางครั้งต่ายเองก็อิงจากชีวิตของตัวเองนะคะบางทีนะคะทำให้เรารู้สึกบางทีคัดแล้วก็ยังร้องไห้ก็มี
ยังไงก็ฝากดาวจรัสฟ้า
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูเรื่องราวว่าจะเข้มข้นไปในทางทิศไหนก็ลองติดตามชม
ฝากได้เด้อ